โอ้โห หลุดแนวป่าไปแล้วครับ ฝนก็ตกรถก็ติดโอ้โหครบ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม Kaeokla บ้าพลังอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาบ้าพลังที่ผาตัดเขาค้อไม่ดังง้อโฟวิวแล้วครับแหมทริปนี้คุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่ครบทุกรสชาติ ด้านซ้ายของคุณจะเจอกับขุนเขา ด้านหลังของคุณก็จะถูกห้อมล้อมด้วยป่าเขาใหญ่ๆ ส่วนด้านหน้าของคุณคุณจะสามารถเก็บวิวเมืองได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวจังหวัดเพชรบูรณ์หล่มสัก แล้วก็ข้างหน้าของคุณก็จะเป็นวัดผาซ่อนแก้ว ซึ่งมองจากด้านบนแล้วสวยงามมาก ส่วนด้านขวาของจะเจอกับวิวอำเภอเขาค้อทุ่งกังหันลมเรียกได้ว่าทริปนี้เก็บได้หมดทุกรสชาติเลยครับ ถ้าพร้อมที่จะเดินทางไปกับ Kaeokla Travel แล้วก็ไปเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาหาซื้ออะไรกินนะครับท่านผู้ชมตรงนี้จะเป็นตลาดเช้านะครับหล่มสักครับ เดี๋ยวเราไปหาซื้อของปิ้งย่างกัน ถึงแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ไร่อิสระนะครับ คือเป็นไร่ของคนนำทางนะครับ ขณะนี้ก็เวลาสองโมง แปดนาฬิกาสิบนาทีเรามาค่อนข้างสายเราเราแวะซื้อของแล้วก็เดี๋ยวผมแวะหาพี่อยู่เดี๋ยวเราไปหาพี่ก้อยกัน อันนี้พี่ก้อยนะครับ คือจะเป็นคนนำทางเราขึ้นไปยังผาตัดเขาค้อนะครับ ที่นี่อ่าผมอยากไปแต่ผมหามาหลายคนแล้วครับ แต่ มันก็มีบางคนอ่ะที่แบบว่าผมทักไปก็ไม่ตอบไม่อะไรสักทีจนผมหาในกลุ่มก็เลยมีคนแนะนำว่าเออพี่คนเนี้ยผมก็เลยทักมาก็เลย ไม่ต้องรอรอทริปรอทัวร์อะไรหรอก <laughs> ผมมาแค่สองคนนะพันห้าแต่ผมก็บอกทุกคนในเพจอยู่นะครับ ว่าเออใครอยากมาแชร์มาได้แต่แค่เราแค่แชร์กันแค่ค่าใช้จ่ายคนนำทางแค่นั้น ส่วนอาหารก็คุณดูแลกันเองนะ เดี๋ยวทริปหน้าก็มากันเยอะๆหน่อยแล้วกันนะ จะได้สนุก เดินก็ประมาณสี่ชั่วโมงครับ เดินประมาณสี่ชั่วโมงแต่เราออกสายแล้วน่าจะสักเก้าโมงเศษๆมั้งคงจะได้เดิน ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ เราเริ่มเดินแล้วครับท่านผู้ชมต่อจากนี้มันคือของจริงแล้ว
ค่ะ
สุดคอนกรีตรถจะมาส่งเราตรงสุดคอนกรีตนะครับ นี่เราก็จะเดินทางดินไปเรื่อยๆก่อน ยังไม่ขึ้นนะครับ เส้นนี้เหมือนจะเป็นเส้นที่ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ตรงจุดที่เราจะไปก็จะอยู่หลังวัดผาซ่อนแก้วนะครับ ทำไมถึงเรียกวัดผาซ่อนแก้วพี่
อย่างที่เขาพูดว่า อ่า มีจะ มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่มี จะมีดวงแก้ว
อืม
อ่า ลอยลงมาที่หลังเขา
อ๋อ
อ่า ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะ ไม่ใช่เป็นตำนานอย่างเดียว
อ๋อมีคนเห็นอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พิสูจน์ได้ไหมครับว่าคือแสงอะไร
ไม่ได้
หรือว่าไม่มีใครรู้เลย
ไม่มีใครรู้แต่เขาเรียกกันว่าดวงแก้วแต่ละคนก็จะเห็นสีไม่เหมือนกันนะ
อืม อ๋อ อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นชาวบ้านที่ อ่า ออกมาทำไร่ตอน แต่ ตอนเช้ามืดอะ
อืมอืม
ส่วนใหญ่จะเจอช่วงนั้นเยอะกว่า
ทริปนี้ครับท่านผู้ชมเป็นทริปที่ผมอยากจะเดินก่อนจะไม่ได้เดินอีกหลายเดือนเพราะว่าผมจะไปผ่าเข่าคือเอ็นไขว้เข่าขาดตอนแรกมาก็คิดว่าตัวเองจะเดินได้อยู่แต่พอขึ้นเป้ดูเราลงน้ำหนักอาการเจ็บเข่าเริ่มมีแป๊บๆเริ่มรู้เลยระยะทางเส้นนี้อยู่ที่เจ็ดกิโลไปกลับประมาณสิบสี่กิโลครับเราก็ค่อยๆเดินไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะอยู่ข้างบนนู่นผมอยากให้ทุกคนมาด้วยกันนะครับลูกเพจหรือว่า เอฟ ซี อะไรเงี้ย <laughs> พูดจะดิบดี เอฟ ซี ผมไม่ได้จัดทริปทัวร์นะก็จะมีค่าใช้จ่ายแค่เราแชร์กันคนนำทาง หนึ่งพันห้าร้อย บาทที่เหลือการเดินทางก็ตัวใครตัวมันกับข้าวก็ใครอยากจะกินอะไรก็เอามาเองนะครับผมก็โพสต์หาในกลุ่มอยู่นะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าชื่อเฟซผมมันดูเถื่อนไปหรือเปล่า <laughs> มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าตกใจชื่อเฟซว่างั้นดูไม่น่าเชื่อถือครับบางทีอะโปรไฟล์เฟซดีๆอ่ะก็อาจจะหลอกคุณก็ได้แต่ผมนี่จริงใจมาด้วยกันจะได้สนุกด้วยกันเออจะได้ลำบากด้วยกันพูดอย่างนี้ถึงจะถูกใช่ไหมครับ ทริปนี้เรามากันสามคน รวมกับคนนำทางครับ เส้นนี้อาจจะเห็นแค่ กลุ่มออฟโรดหรือว่าเอนดูโรเข้ามากันนะครับ แต่ก็ถือว่าอันตรายมาก ไปดูก็ ทั้งรถพลิกคว่ำทั้งอะไร เอ้ยส่งข้างบนเท่าไหร่ครับ ส่งข้างบนเท่าไหร่ครับ มีบริการไหมครับ เท่าไหร่ครับ อ๋อพันห้าเดี๋ยวผมเดินดีกว่า <laughs> โอ้ยังไม่เคยมาครับ
แล้วรู้จักทางไหม
มีพี่คนนำทางอยู่ครับ อ๋อครับผม
ปีนี้ได้ผักดีเปล่า
จำได้อยู่นี่
<laughs> ปีนี้ปลูกอะไรข้างบนผักชี
อืม
อ๋อ
ไม่
ได้เยอะไหมน่ะ
ไม่ ไม่ได้ปลูกกัญชาใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ถ้าปลูกผมว่าจะไปแวะเอาสักหน่อยครับ
เดินใจเย็น
หรือว่าปลูกกระท่อมหรือเปล่า
กระท่อมไม่มีครับกระท่อมพัง
อ๋อเฮ้ยได้ได้ได้เดี๋ยวตบมุกให้
กระท่อมคนละกระท่อม
อ๋อ
จริงๆตัวเองน่าจะซื้อลูกอมมาให้เขา
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมาก
เออ นี่นะครับสำคัญมากนะครับลูกอม
ลืมเลยลูกอม ตัวเองไม่ต้องถ่ายเขาเลยนะ
ขอบคุณพี่ก้อยมากเลยนะครับ
ขอบคุณ
ใช่ใครเนี่ยใครวะ ใคร
อย่ามันไม่ตรงปกนะบอกเลยจ้า เวลานี้
คือเคยเห็นไหมครับที่เขารีวิวกันว่า ไอ้ พาแฟนมาออกเดทครั้งแรกอะแล้วเขาพามาเดินป่า
อ่ะเลิกกันเลยทีนี้
เลิกกันเลย แต่อีกอีกส่วนหนึ่งคือผู้ชายนี่คิดถูกนะครับเพราะว่า เวลามาเดินป่าเนี่ย จะได้รู้ว่าสวยจริงหรือไม่จริงไงครับ <laughs> คือจะได้เห็นหมดเลย
อย่าเองชอบแกล้งเขาไม่เอา
ทั้งกาย กายหยาบอะคือเห็นหมดเลย คือจะได้รู้ว่าเป็นคนยังไง
ตั้งแคมป์นอนสบายๆกันก่อนเนาะ รอบหน้าเนาะ
เฮ้ยมันไม่เจ๋งมันไม่เท่
เออเจ๋งอยู่
ใครก็ไปได้แบบนั้นนะ
ไหนมึงไปจ้างลูกหาบเลยบอกเลย
ตอนนี้เราก็ เริ่มเข้าโซนป่าไผ่ละ เรียกได้ว่าโซนสอง แต่แต่ละโซน <laughs> ระยะทางไม่เท่ากันนะ โอ้โห ป่าไผ่ต้องได้ก้มต่ำมาก แต่ยังดีนะครับท่านผู้ชมที่มันอยู่ในร่ม ถึงจะไต่ขึ้นเรื่อยๆก็เหอะ เริ่มมีลมแล้ว แดดก็เริ่มมาแล้ว นี่ท่านผู้ชมมอสป่าโอ้โหอย่างสวยเลย ถ้าคนมือบอลอ่ะแซะไปขายได้เลยนะเนี่ย จัดสวนถาด หรือว่าเอาไปทำกับ พวกบอนไซอ่ะ เอาไปยังไงล่ะทีเนี้ย ไม่ช่วยแล้วเอาหาทางแล้วเอา เออ เอียงตัวเข้าไป เอีย เดี๋ยวเดี๋ยวพักรอบหน้ากันเดี๋ยวทำให้ใหม่
ขอคำคมเดินป่าหน่อยครับ
ความรักก็เหมือนการเดินป่า เพราะว่าเราเดินไปก็เดินไปเรื่อยๆแล้วก็ คิดถึงผู้สาว
อะไร มุก
คมไหม
มุกอย่างแป๊กเลย มุกห้าบาทสิบบาท
จุดนี้จะต้องระวังเป็นพิเศษหน่อยนะครับท่านผู้ชม นี่ เพราะว่า ฝั่งนี้จะเป็นหน้าผาเลยนะ ไต่ชันๆไปเลย ด้านซ้ายคือเหว ไปยังไงดีวะเนี่ย
เองไม่ต้องตัดต้นไม้ดิ
ข้างล่างนี่ชันมากเลยนะครับ
ใช่เขาลืมมาแป้งเย็นมา
จบโซนสอง โซนป่าไผ่นะครับ เดี๋ยวเราพักกินข้าวเที่ยงกันก่อน โอ้ย
มา
ข้าวเที่ยงเรามีอะไรกิน นี่ไม่พ้นหมูปิ้งครับง่ายสุดแล้ว
ใช่
หมูปิ้งแล้วก็ ไส้หมูก็ นึ่งมาจากบ้าน
นึ่งมาจากบ้านเลยนะนี่
<laughs> ข้าวเหนียวก็เอามาจากบ้านนะ
ข้าว
โอ้ย
ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีตังค์ไงประหยัดไว้ก่อน
เออปกติปกติพี่เรามาจากบ้านเนี่ยวันนี้รีบ
อืม เออ เพื่อความที่ผมช่องเล็กไงถ้าเอออยากให้มีสปอนเซอร์หน่อยก็อย่ากดข้ามโฆษณาเลยนะครับ อ๋อช่วยกันสนับสนุนหน่อยแล้วกัน ช่องเล็กๆติดเดียว อืมสาวพม่าครับ อืม
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
บัวแป้งอะ อร่อยไหม เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยอ่ะ
กินข้าวอิ่มแล้วครับท่านผู้ชมเติมพลังกันเรียบร้อยเราก็เดินต่อนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่โซนสามนะครับแต่ตอนนี้โอ้โหผมว่าฝนน่าจะมาแล้วนะ ลองดูฝั่งโน้นนี่ ฟ้ามืดเลยเมื่อกี้ยังแดดอยู่เลย เอาละ
เตงเห็ดใคร
อะไร
เห็ดใคร
เอาแล้วใครจะไปรู้ล่ะ
ก็เห็ด เห็ดเห็ดไข่
ไม่รู้มันอยู่ในป่าจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ
บ้านเขาเรียกว่าเห็ดตะเห็ดไข่เห็ดตะไคร่นะไหมเห็ดตะไคร่อ่ะตัวเอง
อ๋อเออชื่อมัน
ชื่อชื่อเห็ดเห็ดไข่
อ๋อ ก็นึกว่าถามว่าเห็ดใครก็ไม่รู้ไง
แล้วเห็ดใคร
ก็ไม่รู้ โอ้พูดไม่รู้เรื่องเลย
มันขึ้นมาได้อยู่
อืม
โหขับมาได้ไงเนี่ย
เข้ามอไซค์ขึ้นมา ขึ้นมาทางไหนวะเนี่ย โอ้โหแบบ เวฟเดิมๆอ่ะ เวฟเดิมๆยังขึ้นมาได้ครับท่านผู้ชม นี่ เอดูโร่คงไม่ต้องซื้อแล้วมั้ง ยางอะไรก็ไม่มีเลยนี่ เออ เรียกเอาเลยคันไหน สามคันเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นลานเลี้ยงวัวของชาวบ้านนะครับวัวที่เขาเอามาปล่อยไว้ แต่สวยนะเป็นลานหญ้า สวยเลย มีวัวชนด้วยนะ เขาเลี้ยงไว้ชน แค่สองตัวมั้ง ระวังด้วย
นึกชื่อนึกชื่อ
กนกนาลีหรือเปล่า
ใช่ ใช่แล้ว
โอ้โหเต็มเลยครับนี่ ถ้าจะไปซื้อตามร้านต้นไม้นะ <laughs> โอ้โห แถวนี้เยอะเลยนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยเขียวๆ เป็นอะไร
มันตึง
อืม ไหวไหมเนี่ย
ไว้
ตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบห้าครับ จบโซนสามแล้วครับเดี๋ยวเราเข้าโซนสี่ตัดเข้ามาที่เส้นทางออฟโรด อีกรอบหนึ่ง โซนสามนี้ก็จะยาวกว่า กว่าเขาหน่อยนะครับก็จะเดิน เดินขึ้นบ่อยหน่อย เนินเยอะ เราทำเวลาเกินไปตอนนี้ สี่สิบหก นาทีแล้วที่ควรจะเป็น ไม่ใช่สิเราออกมาสาย มันเหมือนมังกรบินจริงๆครับท่านผู้ชมนี่ ตัวนี้จะเป็นเหมือนหัวมันอะเขียวๆเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนปีกมัน นะ ส่วนข้างล่างก็จะเหมือนหางเลย
คนขับรถเขาจะไม่ค่อยดูนะ
เป็นไง
หายปวดขาเลย
เออ โอ้โหหลุดแนวป่ามาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห ตอนนี้ผมอยู่บนสวงสวรรค์แล้ว ลมเย็นมาก ด้านขวาของเรานะครับก็จะเป็นวิวของบรรยากาศวัดผาซ่อนแก้วนะ ด้านหลังก็จะเป็นเขาค้อนะครับอำเภอเขาค้อเราสามารถมองเห็นด้วยสายตาอัน กว้างใหญ่ของเรานะ เราก็จะสามารถเห็น ทุ่งกังหันลมได้ด้วย โอ้โห มันช่างวิเศษซะจริงๆครับท่านผู้ชม
Please take this monkey back to the zoo, 'cause anything I do, the monkey will do. You really don't know what I am going through, 'cause anything I do, the monkey will do. I am going to school and who's going to? Anything I do, the monkey will do. I am reading a book and who's reading too? Anything I do, the monkey will do.
โอ้โหท่านผู้ชมได้แล้วเราก็ถึงจุดตั้งแคมป์กันสักทีนะครับ วิวสวยมากครับท่านผู้ชม ผมถือว่าที่นี่คนยังมาเดินน้อยอยู่นะครับ คนเดินน้อยแต่คนขับรถขึ้นมา เยอะ เยอะเราทำ ขออนุญาตใช้คำหยาบนะครับเยอะเราทำเหี้ยมากดู ไม่ควรไหมไม่ควรไหมคุณเอารถขึ้นมา ป๋องเบียร์เออขนลงไปสักหน่อยเนี่ย เนี่ย ดูนี่ โอ้โห ยัดยัดไว้เออดีดีดีอย่างนี้แหละ ข้างหลังครับเห็นไหมครับ วัดผาซ่อนแก้ว โอ้เดี๋ยวขอกางเต็นท์ก่อนแล้วกันครับ
Anything I do, the monkey will do.
Anything I do, the monkey will do. Anything I do, this monkey will do.
มีทีมงานเอดูโรขึ้นมาด้วยนะครับ <laughs> ติดอยู่เนิน วี ไอ พี สามชั่วโมงเหรอพี่ โอ้โห เป็นไงครับมันเละหรือว่าไงหรือว่าชันเกิน
แล้วก็มันชันแล้วก็
อืม
มัน ดินมันลื่นล้อมันก็ฟรีครับ
อืม ได้ยินแต่เสียงรถมอไซค์
จะเอาบิ๊กไบค์ขึ้นมา
โอ้โห
เพราะมาครั้งแรกอ่ะมันมันในนั่นนะครับ มันล้มแล้วมันพังเลย
อืม
ผมว่าจะเอามาแก้แค้นครั้งนี้แหละแต่พอว่าครั้งนี้ขี่รถเล็กมา ผมว่าเก็บไว้ เก็บผมว่าเก็บไว้เถอะไม่ต้องแก้แค้นหรอกเอาโหสิไป
นะคะพี่
โอ้โห ตอนนี้ฝนตกแล้วครับท่านผู้ชม มาครบทุกรสชาติเลย เมื่อกี้ยังหมอกสวยๆอยู่เลยอะ ตอนนี้ <laughs> เมฆไหลเข้ามาก่อตัวเป็นฝนแล้วก็ได้เรียบร้อยครับ ได้กักขังเราไว้ในเต็นท์เรียบร้อย บรรยากาศกำลังดีเลยครับท่านผู้ชม ฟ้าหลังฝนอะ เป็นไงล่ะครับ บรรยากาศฟ้าหลังฝน แหมมันสวยงามเหมือนเขาว่าจริงๆ โอ้ตอนนี้เย็นมาก หลับไปหนึ่งตื่น <laughs> ตื่นขึ้นมาแบบ ไหลรู้สึกปวดเลย จะได้กินยาพาราหรือเปล่า หรือว่าเมาเหล้าวะ หรือว่าเมาเขียววะเนี่ย สดชื่น พรุ่งนี้เช้าเราก็ คงต้องลุ้นกันว่าจะมีทะเลหมอกหรือเปล่า แต่กลางคืนนี้ผมก็อยากให้มีดาวนะ เดี๋ยวจะถ่ายไทม์แลปดาวให้ดู อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชม เช้าแล้วกับบรรยากาศ โอ้โห เย็นสดชื่น เมื่อคืนก็หลับสบายมาก ไม่ถึงขั้นหนาวมาก เออเย็นแหละ เย็นแหละ แต่ไม่ถึงขั้นลมแรงมาก เพราะว่าที่นี่จริงๆคือจะลมแรงมากเลยนะครับ อ่า ภูทับเบิก เขาค้อ ถ้ากางเต็นท์บนที่สูงๆเนี่ย เต็นท์โลตัส เต็นท์ธรรมดานี่เอาไม่อยู่แน่นอนนะครับ ถ้ามากางริมหน้าผานะฮะ แต่เมื่อคืนลมกำลังดีครับ ไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ตอนนี้เย็นมากเลย บรรยากาศตอนเช้าครับ ดาวเมื่อคืนก็มาให้เห็นแป๊บเดียว ว่าจะถ่ายไทม์แลปดาวก็ไม่ได้เลย ปลายผาตัดเลยนะครับนี่ ว้าว เสียวๆเลยอย่าเวียนหัวนะกู เก็บของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางกลับกันนะครับ แต่เส้นทางที่เราจะกลับเนี่ย เราจะไม่ได้เดินย้อนกลับเส้นเดิม เราจะเดินย้อนกลับลงเส้นทางออฟโรด เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้เนิน วี ไอ พี ที่เอนดูโรเขาติดกันเมื่อวานสามชั่วโมงเนี่ยมันจะโหดร้ายแค่ไหนนะ ตอนนี้บรรยากาศสายๆมันก็จะมีหมอกลอยมาเรื่อยๆนะ แต่ก็ผมรอไม่ไหวแล้ว แต่ถ้าเรียกหมอกไม่มีแน่ๆ แต่ถ้ามองจากด้านล่างนะจะเห็นว่าข้างบนยอดผาตัดเนี่ยจะโดนหมอกปกคลุมอยู่ตลอดนะ
Anything I do, the monkey will do. Anything I do, the monkey will do. Anything I do, this monkey will do. Anything I do, the monkey will do. I wake up in the morning, who's waking too? Anything I do, the monkey will do. Walking down to the table, who's walking to?
โอ้โหท่านผู้ชมดูครับ ขนาด ยังไม่ถึงเนิน วี ไอ พี นะที่เขาบอกว่าโหดนะ ตรงนี้ดูสภาพร่องแบบ อย่างลึกอะออฟโรดขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย แล้วน้ำมันมาด้วยมันยิ่งเซาะร่องแบบ เปิดใหญ่ๆเลยอะ โอ้โห ไปยังไงวะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ขนาดคนยังไปยากเลย ขึ้นข้างบนดีกว่า น่าจะจุดนี้แหละครับท่านผู้ชมที่เราเห็นคลิป ไอ้ออฟโรดตีลังกา เวลาทางลงอ่ะมันลื่นอ่ะคลิปนั้นผมดูนะ เขาจะลงแล้วซึ่งออฟโรดมันลงแล้วมันไม่สามารถเบรกได้นะถ้าเบรกก็คือคุณจะถลาย แล้วคันนั้นอ่ะมันถลายไปชนกับคูดิน รถพลิกแบบตลบตีลังกาหงายท้องเลย โอ้โห นี่ ให้ดูกัน ขนาดคนดูเออขนาดคนลงยังได้เอียงลง ดูความชัน อันนี้คือน่าจะกล้องระดับ แนวราบกับพื้นแล้วนะครับให้ดูความชัน นะมันก็จะประมาณนี้นะ รถที่วิ่งมา รถที่วิ่งขึ้นมากว่าจะส่งกำลังขึ้นไปนะไปเจอโค้งแล้วยังไปเจอไอ้ ไอ้เนินที่ผมถ่ายเมื่อกี้อีก ตอนนี้ทางลงน่าจะยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ยังค่ะ
น้ำน้ำเริ่มใกล้จะหมดแล้วมีโควต้าให้แค่คนละขวด อือหือ กำลังดูดน้ำอร่อยอร่อยโอ้โหหันเพนขี้วัวติดกางเกงตัวเอง เฮ้ยมาตอนไหนวะ โอ้โหเขียวเชียว เจอเจ้าถิ่นตั้งด่านนะครับ ดักเลย วัวชนอ่ะเขาอย่างแหลมเลย วัวมันไล่อะ จ้องเหมือนโกรธกันมา เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าหันหน้ามาฟังนี่นะ แยกทางกันแล้วนะเรา มาแล้วครับนักซิ่งมาแล้วเสียงคำรามเชียว ตรงนี้คือต้องกระดึบลงไปนะครับ เพราะว่า บนต้นไม้มันมี <laughs> หลังตัวอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวโดนต่อย จบไปแล้วครับสำหรับคลิปผาตัดเขาค้อไม่ง้อโฟวิลนะฮะตอนลงมาโอ้โห เละไหมล่ะครับนี่ฝนตกนี่ฝนก็ตกรถก็ติดโอ้โห ครบ อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง Kaeokla Travel ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะพาไปบ้าที่ไหนเราตามมา